จนสุดท้ายมันทนไม่ได้ก็เลยไปกับเพื่อนสองคนก็เลย ไปหาผู้จัดการว่า เมื่อไหร่ผมจะได้ตั๋วกลับ ก็คือเราถึงรู้วันนั้นว่าเขาจ่ายให้กับเอเย่นต์เราไปแล้ว มันก็เลยเป็นจุดตั้งลำตอว่าเดี๋ยววันใดวันหนึ่งนะกูเล่นฟุตบอลไม่รุ่งนะเดี๋ยวกูเป็นเอเย่นต์แน่นอน
แล้วกูจะอมแบบเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ <laughs> ฟุตบอล 108 Walk นะครับวันนี้มากันร้อนร้อนร้อนแต่ว่าพามาเที่ยวราชบุรีนะครับมาเที่ยวเมืองโอ่งแต่ว่า เราเคยไป walk ที่สนามราชบุรีที่มิตรผลสเตเดียมแล้ววันนี้เราไม่ไปที่นั่นนะครับแต่ว่าเราจะพาท่านไปที่ที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นแคมป์ฝึกซ้อมฟุตบอลนะครับแบบมาตรฐานสากลเลยนะครับอันนี้เป็นของบริษัท Pro24 นะครับหรือว่าเป็นของเอเย่นซูเปอร์เอเย่นอย่างคุณนบนะฮะและแน่นอนนะครับว่าคุณนบนี่มีนักเตะในสังกัดหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นมาราชบุรีนะครับมาเยี่ยมPro24 แคมป์เนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่ามาดูฟาร์มผู้เล่นของเขาด้วยว่าวิถีเอเย่นเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวพาเที่ยวพาไปทานข้าวด้วยครับที่ราชบุรีครับ ที่เราจะแวะไปเยี่ยมแคมป์ฟุตบอลของ Pro24 นะครับกลางทางที่จังหวัดราชบุรีมาราชบุรีแล้วก็ต้องมาคุยกันนักฟุตบอลราชบุรีนะฮะซึ่งวันนี้นัดกับไอซ์นะครับกำพลปฐมอัตกุลซึ่งก็ขึ้นไปติดทีมชาติแล้วผู้รักษาประตูของราชบุรีแล้วก็ปวีตันทเตมีเอาไว้นะครับเดี๋ยวคุยกับน้องเขาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูสนามฝึกซ้อมของ Pro24 แล้วคุยกับคุณนบซูเปอร์เอเย่นด้วยกัน ในที่สุดเราก็มาถึงฐานบัญชาการใหญ่ของ Pro24 นะครับบริษัทเอเย่นอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับมาคุยกับซูเปอร์เอเย่นนะฮะมาดูซิว่าเขามีวิถีแบบไหนในการเลือกผู้เล่นในการสนับสนุน support ผู้เล่นซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สำคัญที่สามารถพัฒนาผู้เล่นระดับ top ๆได้นักเตะในสังกัดเขาโอ้โห big name นะครับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรอย่างนี้สุภชัยใจเด็ดอย่างนี้เท่าที่ติดทีมชาติในปัจจุบันนะครับส่วนคนอื่นๆมีเป็นร้อยเข้าไปดูครับบรรยากาศสวยมากเลยนะครับ โอ้เอาสวัสดีครับโอ้ซูเปอร์เอเย่นซูเปอร์เอเย่นนะครับ
สวัสดีครับพี่ปูครับ
คุณนพคุณอาทิตย์นะฮะ
ครับผมครับ
ตรงนี้เราอยู่กันตรงไหนเนี่ย ของราชบุรี
อยู่ตรง อยู่อำเภอเมืองราชบุรีครับ
ครับ
บริษัท Pro24 Sport Management ครับ
ทำไมคุณถึงมาสร้างอยู่ที่นี่
จริงๆแล้ว เมื่อก่อนอยู่สาขาแรกอยู่ที่กรุงเทพ
อ่าฮะ
แล้วก็ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจเราก็เช่าไม่ไหว
อ่าฮะ
สุดท้ายเราก็มาทำที่ราชบุรีดีกว่าบ้านเราดีกว่า
ครับ Pro24 ตรงนี้เนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนตรงนี้คือส่วนของออฟฟิศใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะออฟฟิศนี่เมื่อกี้ผมเดินไปสำรวจแล้วนะก็มีนี่แหละ ความบันเทิงต่างๆโต๊ะพูลมีเป็น museum มีสระว่ายน้ำมีห้องปาร์ตี้อันนี้เอาไว้เพื่อดึงดูดใจนักฟุตบอลจะเซ็นสัญญาใช่ไหม
<laughs> อ่ะจริงๆจริงๆ จะพูดไปก็มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าส่วนมากให้บริการนักฟุตบอลในบริษัทมากกว่าครับ
อ๋อเป็นบริการอันหนึ่งนะ
เอาเป็นอันหนึ่งสำหรับคนมาเที่ยวราชบุรีแล้วก็รู้ว่านักบอลที่อยู่ในราชบุรีอยู่แล้วอะไรเงี้ยในส่วนตรงนี้มากกว่า
คือถ้าคิดจะมาเซ็นสัญญาหรือว่ามาดีลสัญญามันไม่ถึงกับว่ามาแล้วนั่งโต๊ะเป็นออฟฟิศ
ใช่ใช่
มากินมาดื่ม
อ่า
มาสังสรรค์กันก่อน
entertain มากกว่าพี่ <laughs> อ่าใช่ใช่
entertain อย่างนี้ใช่ไหมนี่คือ concept ของบริษัทคุณใช่ไหม อ่ะ Pro24 เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทเอเย่นต์ ระดับ top ของเมืองไทยไหมครับ
จริงๆก็ ถือว่าแนวหน้าแล้วกันครับเพราะมันก็มีบริษัทใหม่ๆขึ้นมาเยอะตรงนี้พี่
ครับ คุณนพคุณหลายคนอยากรู้มากเวลาเราทำไลฟ์สดนะเขาก็จะถามว่าทำไมคุณถึงมาทำเอเย่นต์
อ่า <laughs> จริงๆจริงๆแล้วมันเคยมี จุดฝังใจคือตอนสมัยเราพยายามจะเป็นนักฟุตบอลแล้วก็ไปคัดฟุตบอลที่สิงคโปร์
ครับ
แล้วก็ไปกับเพื่อนเนี่ยนะครับมันก็มีนายหน้า มาพาเราไป
ฮะ
พอพาเราไปไทยเอ้าเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ ใน contract มันก็บอกว่าเอ้ยเรามี ticket ให้นะมี ค่าที่พักให้มีโรงแรมให้อะไรเงี้ยระหว่างไปซ้อม แล้วก็แต่พอถึงเวลาที่เราจะกลับ เราก็รอ ตั๋วรอตั๋วให้มันจะจองให้เรากลับสักทีอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยไป
อ่า
เป็นอาทิตย์แล้วอะไรเงี้ย
ฮะ
เราก็ จ่ายค่าโรงแรมไม่ไหวอะไรเงี้ย
ครับ
จนสุดท้ายมันทนไม่ได้ก็เลยไปกับเพื่อนสองคนก็เลย ไปหาผู้จัดการว่า เมื่อไหร่ผมจะได้ตั๋วกลับ
อ่า
ก็คือเราถึงรู้วันนั้นว่าเขาจ่ายให้กับเอเย่นต์เราไปแล้ว
อ่า
มันก็เลยเป็นจุดตั้งลำตอว่าเดี๋ยววันใดวันหนึ่งนะกูเล่นฟุตบอลไม่รุ่งนะเดี๋ยวกูเป็นเอเย่นต์แน่นอน
แล้วคุณจะอมแบบเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ <laughs> นั่นก็คืออยากจะแก้ไขอยากจะพัฒนาแล้วก็อยากจะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
support นักฟุตบอลอย่างตรงไปตรงมาถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
นั่นเป็นจุดกำเนิดของ Pro24 กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับ จริงๆแล้วถ้าเป็น Official ที่อย่างเป็นทางการ วันที่24เมษายนนี้จะ12ปีแล้วครับ
อ๋อ12 ปีแล้วโอ้โหเราไม่รู้เลยนะว่าวงการฟุตบอลไทยกับการเติบโตของเอเย่นของคนไทยโดยตรงเลย
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ใช่ไหม12 ปีเข้าไปแล้ว
12ปี
นะครับ12 ปีเนี่ยเอาปัจจุบันก่อนผู้เล่นในสังกัดคุณเนี่ยมีกี่คนนบ
เอ่อ มันนับไม่ถ้วนเอางี้ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูแบบจุดกำเนิดแรกๆดีกว่า
มาเล่าให้ฟังเลยนะครับ นะครับนี่ภายในบริเวณนี้เป็นคลับเฮาส์ของ Pro24 นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งคุณจะแนะนำตั้งแต่แรกๆเลยจุดกำเนิดของ Pro24 ใน12
แรกๆเลย
ปี
จริงๆมันมีหลายคนนะแต่ว่าบางทีเราใส่กรอบไม่ไหวไงเพราะว่าตอนนี้กำลังจะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ ครับ
เป็น outdoor อันนี้เป็นเสื้อของสุภชัยใจเด็ดแต่ว่าเขาเป็นตัวแรกที่เขาใส่กับบุรีรัมย์
อ่าฮะ อ๋อครับ
ตัวแรกเลยเขาเล่นเอฟเอคัพลงเม็ดแรกเลยนี่ก็ตอนเด็กๆไปเซ็นสัญญาถ่ายรูป
ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในสัญญาของคุณอยู่สุภชัย
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
กี่ปีละ
โอ้สุภชัยอยู่มาตั้งแต่อายุ10 16 15 16ตอนนี้เขาก็23ก็8ปีแล้ว
8 ปีละเขามีโอกาสไปเล่นเมืองนอกไหมผมถามหน่อยคนนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะถามทีละคนนะว่าใครจะไปเจลีกอ่ะคนนี้ก่อน
อยู่ 8 ปี จริงๆคนนี้ คือเราพูด กันนอกรอบนะพี่จริงๆคือหลังจากจบเกมACL
ครับ
กามาเขาเดินมาถามสุภชัย สุภชัยก็มาบอกเราพี่กามาเอาเงี้ยเราเอาไงดีเราไม่ต้องเดี๋ยวเรา
ฮะ
คุยกับสโมสรแล้วเขาก็ได้ไดเรกกันเลย
ครับ
เรามันอยู่ในภายใต้สัญญาบุรีรัมย์อยู่
ท่านผู้ชมฮะนี่คือการคุยนอกรอบนะครับแล้วอย่าไปบอกใครนะครับว่าเดี๋ยวหลังจากจบซีซั่นนี้สุภชัยจะเจรจากับเกาหลีผ่านสโมสรเขา
ต้องผ่านสโมสรครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะคุยกันถึงไหนแล้วเราไม่รู้
โอเคสุภชัย ครับ
อะไรเงี้ยครับ
อ่ะฮะ นี่คือคนที่คุณภูมิใจคนหนึ่งู
ภ มิใจเลยครับจากเด็กแบบไม่มีอะไรเลยจาก
ครับ
ไม่มีตังเลยจากศูนย์อะไรเงี้ยตอนนี้ก็
ปัตตานีนะ
แบบเป็น มีเงินมีทองมีชื่อเสียงแล้วก็ มีพัฒนาการ develop อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ครับ
นี่ใครครับ
อันนี้เป็นเสื้อของปาเชต้าที่ตอนนี้เขาไปคุมอยู่ไบเยร์ เพราะว่า
เคยมาคุมราชบุรี
เคยไปคุมราชบุรี2ปีเป็นตำนานของราชบุรีแล้วก็
ครับ
ตอนเขา จะออกจากราชบุรีเขาก็ ทำใจไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าแม่เขาป่วยเป็นโรคมะเร็งเขาก็ต้องกลับไป
อ๋อ คือเอเย่นต์ของคุณเนี่ยดูแลทั้งนักฟุตบอลทั้งโค้ชทั้งหมดเลยใช่ไหมครับคนนี้ใครครับ
ใช่ อันนี้เจริญศักดิ์วงกรอันนี้ก็คือ น้องเขาให้มาตอนที่เขาได้ดาวซัลโว
ครับ
อายุ23 ปี
เท่นี่ที่มาที่ไปยังไงบ้าง
เท่เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องราว story ดราม่าทั้งโซเชียลทั้งนักข่าวสมัยก่อนเยอะเลยคือเจริญศักดิ์วงกรเนี่ย
ครับ
จริงๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมไปดูนพพลพลคำ
ทอ
ที่ทอกลางรับแล้วผมเอาจะไปเล่นเกาหลี K3 ตอนนั้นก็พาพิชิตพงษ์เฉยฉิว
ครับ
พาธนศักดิ์ศรีใส ไปบอกบีช่วยพี่ดูหน่อยไอ้เด็กคนนี้มันพอไปเล่นเกาหลีได้ไหมเพราะเขาอยากได้แบบกลางแบบ aggressive กลางรับหนักๆหน่อยแล้วก็แป๊ะก็อยู่ด้วยบอกแป๊ะไปด้วยช่วยดูหน่อยกองกลางอะไรเงี้ย
ครับ
บีเขาก็เรื่องแบบหนักๆเขาถนัดอยู่แล้วแป๊ะเขาก็เชิงไงก็ไปช่วยกันดูเสร็จปุ๊บพอไปดู นพพล
เท่
มันก็พอได้แล้วไปเห็นเท่ บอกเฮ้ยบีไอเด็กคนนี้ใครวะเนี่ยอายุ18เองมันใช้ได้เว้ย อะไรเงี้ยก็ดูทั้งเกมแล้วก็วันนั้นรู้สึกว่าเจอกับหนองบัวมั้ง
ครับ
ตอน ทีสอง ออกขวาปุ๊บเขาเร็วแล้วก็ไปกับบอลดี early cross ดีแต่ว่าจับบอลไม่ได้ไงเราก็เฮ้ยบีหน้าปั้นเว้ยเดี๋ยวไปคุยกับน้องให้หน่อย คนที่เป็นเอเย่นเจริญศักดิ์คนแรกคือธนศักดิ์ศรีใสนะครับผมที่บอก <laughs> เป็นธนศักดิ์ศรีใส
อ๋อเลย แล้วนั่นเป็นจุดกำเนิดที่เอาเจริญศักดิ์จากทอใช่ไหมฮะมาอยู่กับสมุทรปราการจนกระทั่งเป็นประเด็นดราม่าบอกว่าไปลักเด็กเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ ตอนนั้นเป็นพัทยา ใช่ใช่ครับ
สุดท้ายวันนี้เจริญศักดิ์กำลังจะไปญี่ปุ่นใช่ไหมคุณจะเอาไปญี่ปุ่นใช่ไหม
จริงๆจริงๆเขาควรจะไปตั้งแต่ เลข2 ปีแล้วแต่ว่า
ครับครับ
มันด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยด้วย ตัว สโมสรกำลังลำบากด้วยอะไรเงี้ยตัวน้องก็เกรงใจสโมสรเนี่ยแล้ว
ครับ
เราก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าเท่ถ้าไม่ไปวันนี้นะวันหน้าโอกาสมันน้อยลงนะ
แต่ตอนนี้กลับมาแล้วนะ
ตอนนี้กลับมาแล้ว
ปีหน้าได้ไหม
คือจริงๆแล้วตอนนี้มียังไม่ได้คุยกับสโมสรแต่ผมคุยกับน้องแล้วว่า
ครับ
จะเอาไปซ้อมต่างประเทศสักหนึ่งประเทศ แล้วก็กำลังเร่งทำวัคซีนกันอยู่น้องฉีดไฟเซอร์เข็มเดียวต้องสองเข็ม
โอเค อันนี้ใครครับ
อันนี้เป็นนนท์ม่วงงามเขาให้ไว้ตอนที่เขา
นนท์ม่วงงาม
ไปU23ชิงแชมป์
ในสังกัดคุณเหมือนกันนะครับอ่ะคนต่อไปธีรทรนี่ไม่ใช่ในสังกัดคุณนะ
เหมือนกัน อันนี้ไม่เกี่ยวเลย ได้มาเพราะว่าไปประมูลเสื้อธีราทรแข่งเขา
ครับ
แล้วสู้บอสตาลลำพูนไม่ได้
เสียตาเขาเอาไป 500,000 กว่าไหม
เสียตังค์เอาไป เราก็เลยได้ฟรีมาเขาก็เลยบอกเอ้ยไหนๆพี่ประมูลไม่ได้แล้วก็
คุณประมูลเท่าไหร่
400,000
400,000ไม่ต้องเสียสักบาท
ไม่ได้มา
ได้ฟรี
ได้ฟรี
แล้วจะเอาคิดจะเอามาอยู่ในสังกัดPro24ไหมธีรทรเนี่ย
โอ้ไม่ต้องแล้วครับน้องก็จะ retire แล้วอีกไม่เกิน5 ปีคงจะแฝงกับบุรีรัมย์มาดูทรงแล้ว
โอเคนะครับอ่ะปวีอันนี้ก็คุณภูมิใจเหมือนกัน
อันนี้ปวีจากเด็กที่จะไม่ได้รับการต่อสัญญาจากราชบุรีแล้วก็
กองหลังทีมชาติ ครับ
จนสุดท้ายเราก็พาไป หาที่ยืมก็ไปลงที่อุบล
ครับ ครับ
UMT สมัยก่อน
ครับ
จนสุดท้ายเขากลับมาแล้วก็ติดU23 ชิงแชมป์เอเชียนเกม
ครับ
แล้วก็ได้ลงแมตช์ในอุซเบย์แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาแล้วก็ได้ลงกับ ราชบุรีต่อเนื่องแล้วก็ได้รับการต่อสัญญาตอนนี้ก็เป็นเสื้อตัวแรกที่เขาเล่นให้กับทีมชาติ
ครับ อ่า อ่า
คิงคัพ
อ่ะ จตุพัฒน์สัตย์ธรรม
อันนี้จริงๆมันมีหลายตัวเหมือนกันนะแต่ว่าภูมิใจเสื้อตัวนี้เพราะว่าเขาได้เล่น ACL ครั้งแรก
อ๋อ
จตุรพัฒน์สัตธรรมนี่คือเป็นเด็กเด็กวัดเด็กไม่มีอะไรเลยแล้ว
เออเออเออ
ก็โค้ชต่วยมาฝากไว้
ครับอ่ะ
ฉายาเขาไหลเพราะลื่นไหลไปเรื่อย
ครับอ่ะด้านนี้
อันนี้เป็นเสื้อของโฟคือจิน่าปองโกก็คือก่อนมาไทยเขาอยู่ดันดียูไนเต็ด
อ๋อ ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลครับ
คุณก็เป็นคนเอามาเหรอ
ใช่ครับเป็นคนแรกเลยคนที่สองก็เป็นอาลีซิสโก้ตอนนี้อยู่ลำพูน
อ่าคือนอกจากจะเอานักฟุตบอลไทยเล่นในไทยนักบอลไทยออกนอกนักบอลนอกมาไทยคุณก็เอาแล้วคุณไปรู้จักเขาได้ไงพวกลิเวอร์พูลอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆอันนี้เรื่องของ contract เขาเป็นความลับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าคุณก็เอาระดับโลกมาเล่นในเมืองไทยเนี่ย
ไม่เป็นไร ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ดิวยากไหมพี่ถามหน่อย
จริงๆถามว่ายากไหมผมว่าดีลระดับโลกง่ายกว่าเด็กกับเด็กคนไทยนะเพราะว่าเขาผ่านเรื่องระบบเอเย่นผ่านเรื่อง
อ๋อ ครับ
ระบบ การดีลระหว่างประเทศอะไรเงี้ยเด็กขับกับเด็กขับอะไรเงี้ยแล้วก็เอเย่นกับเอเย่นอะไรเงี้ย
คุณมีความฝันจะเอาซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ใครที่ใกล้จะ retire มาเล่นไหมเพราะว่าผมเห็นว่าคุณจะนัดเจอกับอินเนสตาอาทิตย์หน้า
จริงๆนัดคุยกับโบยานด้วยอยากเอาโบยานมาไทย ถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็คุยกันนัดวันที่19 เมษายนที่บุรีรัมย์
อ๋อคุณจะเอาระดับโลกมาหมดเลย
ใช่ครับ
นะฮะ สันติภาพจันงอม
อันนี้เป็นเสื้อตอนที่เขาได้แชมป์กับเทโร
ครับ
ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไป BG
ครับ
ก็เลยมันเป็น story มากกว่าที่เขาได้แชมป์ กับ BG ก็เลยมันหายากนะครับ
BG ครับ มีใครอีกครับ
อันนี้เป็นโดมินิกอาริเยเป็นดาวซันโวฟุตบอลโลก U20 Under
เก่งมากในฟุตบอลโลกนะฮะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ตอนคุณก็เป็นคนเอามาเหรอ
เปดามาครับแล้วก็
อันนี้มาตอนหนุ่มเลยนะไม่ใช่มาตอนแก่นะ
มาตอนหนุ่มด้วยครับมาตอนหนุ่มแล้วก็
ไอเดีย
อันนี้ที่เก็บไว้เพราะว่า ไปเซ็นสัญญาหลังจากจบโคราชแล้วไปพัทยาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็ มีปัญหานิดหน่อยก็เลยเก็บไว้ไม่ได้ว่ามีปัญหาเรื่องไม่เข้าใจนะแต่มันยากที่อธิบายก็เลยเก็บรูปไว้ว่ากูเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วแต่
ครับ
ยังไม่ได้ official ยังไม่ได้ลงเล่นก็เลยถ่ายรูปเก็บ
ครับ จดจำไว้
จดจำไว้ว่า
มีหลายๆผมว่ามีหลายๆดีลที่มัน
มัน
มีทั้งคนข้างนอกรู้ไม่รู้แล้วก็พูดไม่ได้นะครับอันนี้คือวิถีเอเย่นอันนี้ไปถึงพม่าเลย
พูดไม่ได้พี่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ อันนี้เป็นนักบอลพม่าคนแรกคายาโคโค่เขาก็ให้ไว้เป็นเสื้อทีมชาติพม่า
คุณเอามาอีก
แพงมากครับตอนมาเชียงรายครั้งแรก
พม่าเอาพม่ามาเชียงรายคยอโคยนะ
เงินเดือนแพงมากครับ
เยอะเลยเหรอ
เงินเดือน
เป็นจาร์ดเปล่า
ไม่ใช่ครับเงินเดือนตีเป็นเงิน 10,000 เหรียญ US ดอลลาร์ก็ประมาณ
300,000นะ
330,000 ค่ายืมอีก รู้สึกว่าแสนเหรียญ3 ล้าน
คยอโคโค
ค่ายื
ค่ายืมนะ
มตัว
แล้วก็มาเจ็บมั้งรู้สึกอ่ะใช่ป่ะ
แล้วก็มาเจ็บ สุรเชษฐ์งามทิพย์ที่เอาไว้
ไอ้ดับเหรอ
ดาบที่ไม่ได้เอามันมีทศวรรษอีกนะแล้วก็มีพวก
ครับ
แล้วก็
มงคลทศไกร
ใช่มงคลทศกัยอันนี้เป็นเสื้อ
นะฮะ
ครั้งสุดท้ายที่เขาอยู่กับ
อามี่
อาร์มี่ก่อนที่จะไปเชียงราย
อามี่
อาร์มี่ก่อนที่จะไปเชียงราย
ฮะ
แล้วก็ตะเวนไปทั่วไป พัทยาเมืองทอง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาละนะครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันตรงนี้ผู้เล่นที่ผ่านสารระบบของ
คร่าวๆครับ
Pro24 มีกว่า 1,000 คนพูดอย่างนั้นได้
ใช่
นะฮะทีนี้มันมีอยู่
ทั้ง ประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จมันต้องมีสองด้านพี่กว่าเราจะเจอสุภชัยกว่าเราเจอเจริญศักดิ์
และล้มเหลวยอมรับเลย ครับ อ่าฮะ
กว่าเราจะเจอใครอะปวีอะไรเงี้ยเพราะว่าของผมมันไม่ได้เอาซุปเปอร์สตาร์แบบทีมชาติอย่าง
อ่าฮะ
เมสซี่เจมาเซ็นเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แต่ว่า
อืม
ก็ เราอยากจะเอาแบบคนที่เหมือนเราอะ คืออยากมีความฝันแล้วก็เริ่มจากศูนย์แล้วก็ไม่เคยติดทีมชาติแล้วก็ไปจะติดทีมชาติแล้วประสบความสำเร็จ
อืม คือเอเย่นเนี่ยมันเป็นการมองแบบธุรกิจหรือเป็นนักปั้น
จริงๆแล้วเนี่ย มันต้อง ควบคู่กันไปพี่เพราะว่าปั้นอย่างเดียวไม่มี Business เลยมันก็ไม่ใช่พี่มันก็ต้องมีบ้างพี่เพราะว่าเราก็ต้องเลี้ยงบุคลากรเลี้ยงตัวเองเลี้ยงให้อยู่ได้พี่
ครับ อืม ครับ อ่า
มันต้องอยู่ได้มันต้องอยู่ได้ครับ
อ่าฮะหลายหลายๆเรื่องต้องมาด้วยกัน
ต้องมาด้วยกันเพราะว่าอย่างจตุรพัฒน์อะช่วงแรกเขาก็ไม่มีรายได้เลยเราก็ต้องเอาเงินบริษัทไป support เขาบางส่วน
ครับ
ประกันบ้างอะไรบ้างพอถึงเวลาวันที่เขาโตปุ๊บ
อ่า
เนาะ เนี่ยเขาก็ต้องเอาเงินบางส่วนมาให้เราบ้าง แล้วก็บางแสนบางส่วนไปให้อีกคนหนึ่งที่ ไม่มีเหมือนเขา
ในบรรดาดีลทั้งหมดเป็นพันๆดีลเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องมีดีลในความทรงจำดีลที่คุณประทับใจอยู่หนึ่งดีล
ผมว่า จริงๆแล้วมัน ถ้าคนไทยผมประทับใจเจริญศักดิ์
อ่า
เพราะว่า มันทำให้เรา โดน pressure อย่างหนัก
ครับ
เด็กก็โดนเราก็โดน สุดท้ายเราก็เลือกที่จะไม่ตอบโต้ แล้วก็ ถามว่าดิวยากไหมกับโหเด็กอายุเท่าไหร่19ค่าตัวมันผ่านมา3 ล้าน
ครับ
ถือว่ายากไหมที่ไม่มีโปรไฟล์ไม่มีอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อืม
แล้วก็ เราก็พยายามทำทุกวิถีทางทีมมีเดียตัดต่อคลิปวิดีโอให้ทำยังไงให้พี่อั๋น แบบพอใจที่สุด
ครับ
อะไรเงี้ยจนแบบว่าเห็นว่ามันโอเคที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้เวลาดิวประมาณเดือนกว่า
อืม
ก็จนเขาก็ไปขอบอร์ดจากคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบก็บอกเฮ้ยโอเคอะไรเงี้ยถ้าเราขาดฝั่งนี้ก็เอามาเลย
ครับ
เอามาอยู่ได้6 เดือน มึงเอาไปยืมที่ไหนก็ไปเลยนะ
อ่า
คือจับบอลก็เด้งกระดอนอะไรเงี้ยเขาเร็วอย่างเดียวไงแต่ว่าพออยู่พี่อ่านมันบอลเทคนิคบอลระบบ
อ่า ครับ
แต่เขาก็สู้นะ ก็อยู่ได้6 เดือนก็ มีมติว่า มีหาทีมยืม แต่ผมก็คุยกับเท่พี่ผมไม่ไปได้ไหมอะไรเงี้ยเราต้องพิสูจน์ให้คนอื่นเขาเห็นที่เราออกมา มันถ้าออกไปมันง่ายๆไม่ได้หรอกไม่ใช่มาพูดเราไปเลยเงี้ย
ครับ
ก็สุดท้ายก็เลย สู้กันต่อจนอยู่จนจบฤดูกาลปีนั้นแล้วก็แมตช์แรกที่เขาได้ลงคือเจอกับไปเยือนเชียงรายแล้วเขาคีบไว้ได้แล้วก็ยึดยาวเลยคราวนี้
อืม อ่า ครับ ครับแน่นอนว่ามันมีดีลดีๆนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าเอเย่นมันไม่ได้เส้นทางโรยด้วยกลีบกุหลาบบางคนเขาบอกว่านี่คือคนที่หากินกับนักบอลนี่คือ วิถีของ หน้าเงิน <laughs> ถูกไหม ในหลายๆครั้งชีวิตเอเย่นมันจะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ใช่ไหม
ต้องเจอพี่แล้วก็มันก็เจอ สโมสร pressure บ้างสโมสรเข้าใจบ้าง
ครับ อ่า
แล้วก็สโมสรชิงบ้าง
มีทุกอย่างชักดาบมีไหมชักดาบ
มีทุกอย่าง โอ้โหยาวเยอะเลยพี่
เหรอโอ้
ข้างหน้าสวยข้างหลังนี่ยาวเลย
เหรอเอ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 อ
อะไรเงี้ยแต่เราพูดไม่ได้
อ่า
ก็
ไม่เป็นไรอ่า
ต้องช่วยเหลือกันกันไป
อ่าฮะ
สุดท้ายวันนี้เราทะเลาะกันอีก3 ปีคุณก็ต้องมาคุยกัน
เออ
มันเป็นอย่างนี้จริงพี่บู
เออ เออเออวิถีเอเย่นนะ
มีบางสโมสรนะทะเลาะกับผมแทบเป็นแทบตายไม่คุยกันมา2
เออ
ปี
เออ
วันนี้กลับมาคุยกันรักกันเหมือนเดิม
เหรอ
จริงพี่
โหโคตรมันเลยนะ
โคตรมันเลยพี่
คือแทงหลังชึกชึกชักดาบกัน
คุยกันเหมือนเดิม
เรียบร้อยจูบปากได้
จริงพี่จริง
ได้หมด เออ
ว่าเพราะว่า ผมบอกกับนักฟุตบอลเสมอว่า timing มันไม่ใช่ของเราคือ
ครับ
อย่าไป ดันทุรังเดี๋ยวรอให้เป็น
ครับ
timing ของเราก่อนเดี๋ยวถึงเวลากูมีมูลค่าแล้วแหละเดี๋ยวเขาต้องฟัก
อ่า
จ่ายให้เรา
ครับเอาล่ะนะครับที่ออฟฟิศ Pro24 แห่งนี้นะครับมันก็เหมือนกับบ้านของเอสุภชัยนะผู้จัดการนะ
<laughs>
ที่เขาก็จะมีให้ดารามาเก็บตัวมาฟูมฟักตัวนะครับทีนี้หนึ่งในกระบวนการฟูมฟักของ
อ่าครับ
Pro24 เนี่ยตอนนี้ไปกันใหญ่เลยครับสร้างสนามฟุตบอล
อ่าใช่ใช่ใช่ครับใช่
ถูกป่ะ สร้างสนามฟุตบอลมาก็เหมือนเป็น academy ให้ดาราคุณได้โชว์ฝีเท้าได้เก็บตัวได้ฝึกซ้อมที่นี่ก่อนคุณสร้างสนามฟุตบอลมาเพราะอะไรครับ
จริงๆแล้ว คือพอยแรกคือมันเป็นความฝันของผมด้วยแล้วก็ความฝันของแฟนผมด้วยนะแล้วก็
ครับ
เราก็ อยากจะสร้างสนามฟุตบอลแต่ว่าสิ่งที่ แต่เมื่อก่อนเราไม่ได้ทำเอเย่นไงเมื่อ
ครับ
10 กว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยมันผ่านไปแต่พอเราเริ่มโตขึ้นเราพอมีกำลังอะไรเงี้ยก็ มันก็ต้องทำเพื่อ หนึ่งให้เราฟุตบอลบ้างสองสร้างให้กับเด็กชาวเขาเพราะราชบุรีเด็กชาวเขาเยอะ
อ่า
แล้วก็ สามก็คือให้บริการนักฟุตบอลของเรา
ครับ
ส่วนอันดับท้ายคือที่จะให้บริการสาธารณะยังไม่ได้คิดเลย
นะฮะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไป ว่ายน้ำกับนักฟุตบอลของเขาที่เขาทำไว้บริการนักฟุตบอลของเขาไปบาร์ปาร์ตี้ private bar นะ ที่เขารู้ใจนักฟุตบอลไทยที่สุดครับว่าจะเซ็นสัญญาได้บางคนมาเซ็นยากๆนะฮะแต่หลังจากปาร์ตี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้าพี่ปากกาอยู่ไหนขอจด
จบ <laughs> จบที่บาร์
นะแล้วก็รวมไปดูสนามฟุตบอลด้วยครับไป
<laughs> โอเคครับ
เนี่ยฮะที่เราบอกว่าเอาไว้เป็นที่ให้บริการนักฟุตบอลมาแช่น้ำได้อะไรเงี้ยนะใช่ป่ะพักผ่อนแล้วก็มีปาร์ตี้
ใช่ครับใช่ครับ
pool party กันหน่อย
บ่อน้ำเย็น
บ่อน้ำเย็นนะแล้วก็อันนี้เป็น
ครับครับ เป็นคลับเฮาส์
คลับเฮาส์
เล็ก
นะฮะเข้าไปดูได้ไหม
บาร์ ได้ครับเข้าดูได้ครับ ไม่รู้ว่าไวน์หมดหรือยัง
<laughs>
<laughs>
อันนี้เวลาจะมาเซ็นสัญญากันก็
เข้านี้เลยพี่
มาพูดคุยกันตรงนี้ก่อน
ได้ใช่ครับ พูดคุยตรงนี้ก่อนเล็กๆครับพี่
โอ้สบายมากเลย
สบายๆครับ
ข้างบนมีห้องนอนไหม
ข้างบนมีครับมีข้างบนมีห้องนอน
อ๋อนอนได้ด้วย
นอนได้ด้วยสบายๆ
นี่ก็ดูบอลไปพูดคุยกันไป
<laughs> ชิลไปครับชิลไป
น่าอยู่มาก
สไตล์แบบใกล้ๆกรุงเทพ มา1 ชั่วโมงก็มาได้เลยครับ
เดี๋ยวพาไปดูสนามฟุตบอลนะ
เดี๋ยวพาไปฟุตบอลได้
ครับสนามฟุตบอลนี่ทำลงทุนเยอะไหม
โอ้8 หลักพี่
8 หลักเลยนะโอ้โห
8 หลัก คนทำฟุตบอลจะเข้าใจครับทำฟุตบอลจะเข้าใจ
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ในที่สุดเราก็มาถึง Pro 24 ฟุตบอล Training Camp ราชบุรี สนามสวยมากพร้อมแล้วลงไปเลยครับโอ้โห ตาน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 โอ้โหมันนุ่มนวลมากเลยคุณนพ
<laughs>
โอ้โหอยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ
หุบเขาเลยครับ
สุดยอดมากๆเลยแล้วพื้นมันนิ่มหญ้าสวย
<laughs>
นี่มาซ้อมกี่ทีมแล้วเนี่ย
สองทีมครับสุพรรณกับเทโร
เทโรสุพรรณเรียกว่าใครจะมาเจอกับราชบุรีเนี่ยที่นี่ยินดีต้อนรับหมดเลย
ยินดีต้อนรับใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ใช้บริการฟรี
ฟรี อยู่ใกล้สนามมิตรผล
<laughs> นิดเดียวเอง
โลครึ่ง
โลครึ่งนะครับและตรงเนี้ยก็จะเป็นนี่เป็นหญ้าจริงนะครับพื้นที่ทั้งหมด30
โลครึ่งครับโล ใช่ครับ
ไร่
ใช่ใช่ครับ
นะครับ อันนี้เป็นหญ้าจริงแล้วก็เป็น training camp เหมือนเมืองนอกเลยท่ามกลางหุบเขา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วตรงนู้นก็จะมีหญ้าเทียม
เป็นหญ้าเทียม
มีคลับเฮาส์
เป็นคลับเฮาส์คลับเฮาส์ก็
สมบูรณ์แบบมากๆ
ยังไม่เสร็จตอนนี้กำลังเริ่มได้2 เดือน
ครับ
ครับ
แล้วตรงนู้นเนี่ยฟุตบอล 108เป็น Official Sponsor
ใช่ครับสปอนเซอร์ <laughs> มิซูโน่แล้วก็โค้ชเฮงให้โกมา
นะฮะอ่าฮะ โกมา
มูลค่าหลักแสนแล้วก็
นะฮะ
บีปั๊ม
ครับ
โวนนะครับแล้วก็โค้ชแล้วก็ที่ปรึกษาต่าง
โอ้ ในอนาคตถ้าสมมติว่าจะมีทีมชาติมีใครๆอยากจะมาซ้อมที่นี่ยินดีเลยนะ
ๆยินดีเลยครับ
แล้วผมแนะนำด้วยนะครับว่าควรจะมาเพราะว่าราชบุรีอากาศดีนะครับอาหารอร่อย
หนาวหนาว ใช่ครับ
แล้วก็บรรยากาศรอบๆเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับ
โรงแรมถูกมากครับโรงแรมที่โคไว้ถูกมากครับ
โรงแรม อ๋อมีโรงแรมที่จะ support ด้วย
ใช่ครับมีณเวลาแล้วก็มีสเปซ59
ใช่ไหมฮะ โอเค
ไม่เกินคืนละ500ครับ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเอาล่ะ
<laughs> ทีมไทยเราเคยมาใช้แล้ว
นะครับวันนี้ก็เป็นฟุตบอล 108 Walk นะครับที่เรามาพามาชมวิถีของเอเย่นบริษัทเอเย่นนะครับ Pro24 ซึ่งครบเครื่องมากทั้ง <laughs> ในเรื่องของการบริหารจัดการผู้เล่นเรื่องของสนามฝึกซ้อมต่างๆนานาขอบคุณคุณนพคุณทาทิตนะฮะขอบพระคุณครับนะครับแล้วโอกาสหน้านะครับฟุตบอล
ครับครับครับ
108 Walk จะพาไปที่ไหนอย่าลืมกลับมาติดตามกันครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล 108 นะครับ